สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ งานนี้นะครับ FC ทุกท่าน ไม่รู้ยังไงเนาะนะครับพระเอกลิเกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ที่ชอบขี้โม้โอ้อวดเนาะ ที่ทำให้ชาวเน็ตเขาหัวเราะนะครับเป็นตัวตลกของวงการไปเลยเนาะ ไม่รู้ว่าจะเป็นเขาหรือเปล่านะครับ FC ทุกท่าน และก็ล่าสุดนะครับเพจดังเนาะเพจอีกี้ของแท้แอปแอแอปแอนะครับเขาก็ได้โพสต์ข้อความนี้ลงในเพจของเขาเนาะ โดยมีข้อความว่านะครับ เด็กบางคนมีฝันเพ้อฝัน ล่าความฝันแล้วลงมือทำตามฝัน สุดท้ายประสบความสำเร็จนี่คือของแท้ เด็กอีกคนหนึ่ง มีความฝันเพ้อฝันแต่ เน้นโม้อารมณ์ร้อนชอบใช้ปากมากกว่าลงมือทำ เอะอะก็อวดเกทับ จะซื้อพูลวิลล่า10 หลังทั้งที่มาเกาะหมอลำ จะซื้อของทียังต้องให้สาวซื้อให้อยู่เลยมุแง่ นะครับ FC ทุกท่านเอ๊ะยังไงยังไงนี้สงสัยจังพอจะเดาออกไหมครับพอเดาออกกันไหมนะครับ หากว่าเพจดังหมายถึงพระเอกลิเก นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งหมายถึงบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมว่าโอ้โห มันคนละเรื่องเลยนะครับ FC ทุกท่าน มันเทียบกันบ่ได้นะครับ FC ทุกท่านถ้าหากว่าเป็นมวยเนาะถ้าเป็นมวยโลกนะครับมันคนละรุ่นเลยนะครับ FC ทุกท่าน ถ้าเปรียบเป็นมวยโลกนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ก็คือมวยรุ่นเฮฟวีเวทแล้วครับ สำหรับพระเอกลิเกนี่ก็นู่นแหละรุ่นพินเวทนะครับ มันต่อยกันบ่ได้นะครับมันคนละไซส์คนละขนาดกันเลยนะครับเทียบกันบ่ได้นะครับ คนหนึ่งเป็นผู้บริหารอีกคนหนึ่งเป็นแค่ศิลปินตัวประกอบวงเท่านั้นนะครับ FC ทุกท่านแล้วมันจะมาเทียบกันได้อย่างไรเนาะ นะครับมันเทียบกันบ่ได้นะครับ สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับบอสบิ๊กนะผู้บริหารหนุ่มไฟแรงแห่งปีนะครับ ได้แก่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ FC ทุกท่าน บอสบิ๊กมีอะไรบ้างนะครับเด็กหนุ่มคนนี้วัย 24 ปีนะครับถึงแม้อายุจะน้อย แต่ผลงานประจักษ์แก่สายตาของบรรดา FC ต่อสายตาชาวโลกนะครับชาวเน็ตทั่วไทยเขารู้กันหมดว่าบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี้เขาทำอะไรกันบ้างนะครับ เอาง่ายๆเลยเนาะ หนึ่งนะครับเป็นผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ เป็นผู้บริหารหมอลำอีสานนครศิลป์นะครับเป็นหุ้นส่วนเนาะ เป็นผู้บริหารคือเจ้าของฟินแลนด์คาเฟ่สาขาอุดรเจ้าของฟินคลับสาขาขอนแก่นใช่ไหม แล้วก็ขายสินค้าออนไลน์นะภายใต้แบรนด์นาริตะ กาแฟชาเขียวโกโก้โตเกียวเซรั่มโอ้สารพัดเลยนะครับ ยาสีฟันฟินเดนนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นนะครับ สร้างบ้านพักอีกเนาะมูลค่า30กว่าล้านนะครับ ในสร้างออฟฟิศโตเกียวมิวสิกอีกนะครับกำลังสร้างโรงพยาบาลเนาะนี้คือหุ้นส่วนของโรงพยาบาลครับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเราเนาะ นะครับแล้วก็จะมีการที่จะว่า plan เปิดฟินคลับสาขาที่2เนาะ ที่ขอนแก่นนะครับวันที่19เมษายนนี้นั่นแหละครับ ที่จะมาถึงนี้แหละครับ นี่แหละครับผู้ชายคนนี้นะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะมันเทียบกันบ่ได้กับพระเอกลิเกเนาะ เรียกได้ว่าเป็นศิลปินตัวประกอบของวงนะครับมันจะมาเทียบกันได้ยังไงนะครับ มันเทียบกันบ่ได้เลยนะครับที่ เพจดังอีกี้เอฟเอนะครับพูดถึงความฝันของเด็กสองคนเนาะมันคนละเรื่องเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ด้อยค่าหรือว่า ดูถูกใครนะครับเพียงแต่ผมพูดตามความเป็นจริงนะครับตามความเป็นจริงที่เราได้เห็นกันในปัจจุบันนี้นะครับในโลกแห่งความเป็นจริงปัจจุบันนี้นะครับระหว่างเด็กหนุ่มสองคนนี้มันเทียบกันบ่ได้เลยนะครับ คนหนึ่งเป็นผู้บริหารอีกคนหนึ่งกำลังเป็นลูกไก่กำลังหัดเดินนะครับต่อแตะต่อแตะอยู่เลยนะครับ มันจะไปเทียบกันได้ยังไงเนาะนะครับ FC ทุกท่าน คนหนึ่งจะพูดจะทำอะไรเขาคิดกลั่นกรองออกมาจากสมอง คิดใคร่ครวญแล้วถึงลงมือทำนะครับ กับเด็กหนุ่มอีกคนหนึ่งเพ้อเจ้อไปวันๆขี้โม้ไปวันๆนะครับ ฝันได้เพ้อเจ้อได้นะครับแต่ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยนะครับ แต่ว่าทุกคนนะครับ เนาะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะฝันนะครับ ฝันอะไรก็ได้ฝันแล้วทำให้เรามีความสุขนะครับ ฝันอะไรก็ได้ฝันแล้วทำให้เรามีความสุขฝันแล้วลงมือทำประสบผลสำเร็จแน่นอน แต่ว่าฝันแล้วไม่ได้ลงมือทำมันก็แค่ฝันเฟื่องฝันเพ้อเจ้อเนาะอันนี้เพจดังคงไม่ได้หมายถึง ตัวศิลปินก็ได้นะครับแค่เรา สงสัย นะครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะฝันเนาะฝันได้ครับเราไปดูคอมเมนต์ของบรรดา FC เนาะ ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับความฝันของเด็ก2คนนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าคนที่ดูและฟังการพูดดูนิสัยไม่ออก คือต้องโง่เท่านั้น เอาอะไรกับขี้โม้ ขี้อวดมาเกาะผู้หญิงกินนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันชอบคู่นี้จังอยากให้เขาลองใช้ชีวิตร่วมกัน มันจะดีนะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าภาพลอยมาเลยนะครับ แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยเนาะโม้เงินในกระเป๋าชาวบ้าน แต่ผัวเมียเขาอาจจะใช้กระเป๋าเดียวกันก็ได้นะคะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมนึกหน้าออกนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาเนาะเอาเป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็แล้วกันนะครับ โดนลอกการบ้านหลายอย่างด้วยเห็นผู้ใหญ่บ้านเขามีเขาได้ก็อยากได้เหมือนเขา แล้วมาบอกผู้ใหญ่บ้านอิจฉาอิจฉาเอียง เธอคะสาวนะครับลำซิ่งเปิดวงตอนนี้เพลงเปิดวงเป็นเพลงแดนเหมือนกันเหมือนโตเกียวมิวสิคค่ะนะครับ อันนี้ก็เป็นบางส่วนของบรรดาคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเนาะ FC ทุกท่านนะครับ